จะลงมานอนที่ตาก
อ่า
ช่วงระหว่างลำปางลงมาตากเส้นเถิน
อ่า
ตอนเที่ยงคืนไป
ครับ
ยางระเบิด
ยางระเบิดโอ้โห
ระทึกขวัญเลยครับมันคือรู้สึกฟินกับคนอื่นตรงที่ว่าคนอื่นเขาลำบากไปเนี่ยอาจจะต้องไปนอนเต็นท์
ครับ
ไปอยู่ที่พักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถนอนตรงไหนก็ได้เลย
อ่า ฮะสวัสดีครับมาพบกับเซลแม็กอีกแล้วนะครับวันนี้แอบมาเจอรถแมวในตำนานนะครับคันนี้เนี่ยเขาว่าลุยแบบว่า ทุกยอดดอยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูสิครับว่าวันนี้เนี่ยมันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับผม อุ้ยเจ้าของอยู่ตายแล้ว
สวัสดีครับพี่แม็ก
มานี่เลยมานี่เลยไปเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยโอ้โหอยู่ก็ไม่บอกกันซะด้วย
ครับพี่ ได้เลย ครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับพี่แม็กครับ
แนะนำตัวเลยครับตัวตึง
ครับผม
Carryboy Motorhome
ผมชื่อนุครับเป็นเจ้าของรถ Carryboy ลายแมวที่ทุกคนรู้จักกันครับผม
คันนี้ช่วงล่างไม่ต่ำกว่า 200,000
อะไรก็ชอบแมวครับแต่ว่ามันเลือกลายค่อนข้างยากว่าเราแบบก็ถ้าเรียกกันง่ายๆก็เหมือนตัวกันโคลงแหละแต่ของเจ้านี้จะพิเศษกว่าเจ้าอื่นคือ
คันนี้นะครับเป็นตัวตึงของจุดจอดนอนเลยนะครับไปเที่ยวมาทุกที่ลุยมาทุกที่ประสบการณ์ตรงนะครับจากน้องนุนะครับวันนี้เราได้ฟังแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เขาประทับใจในรถ Carryboy Motorhome ของเราว่ามันลุยได้จริงไหมใช้งานได้จริงไหมนะครับวันนี้มาฟังเรื่องเล่าดีๆจากน้องนุกันเลยลองได้ใช้งานที่บ้านก่อนไหม
เอาจริงๆเลยไม่ได้ลองเลยครับแต่ว่าผมไปก็คือเก็บของต่างๆ
อ่าฮะ ครับ
แบบจุกจุกจิกจิกไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานของเราปุ๊บเนี่ยก็เน้นไปทริปใกล้ๆก็คือไปเริ่มไปบางแสนก่อน
อ่า อือฮึ
ใช่ก็คือเอาแบบเกิดผิดพลาดเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
ใกล้ๆเนาะ
เก็บประสบการณ์ก่อนว่าการใช้งานเพราะจริงๆคือรถบ้านมันก็มีเรื่อง
ครับ
ฟังก์ชันการใช้งานหรือข้อควรระวังอะไรต่างๆที่ต้อง แตกต่างจากรถธรรมดาค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดพอเข้าใจมันแล้วจริงๆก็ไม่ได้วุ่นวายครับรอบแรกเนี่ยไปกับเพื่อนก็คือไปนอนเพื่อนอะ จองโรงแรม
ครับ
ที่ตรงหาดบางแสน
อ่า
ส่วนเราเนี่ยเรามีรถบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
เราจอดริมหาดเลยก็เราก็คือเราไปเสียค่าเก้าอี้ริมหาดเขาหน่อยแบบนั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ตัว50
อ่าฮะอ่า ฮะ ครับผม
บาท
อ่า
6 ตัว300อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วเราก็จอดนอนตรงช่องนั้นเลย
อ่า
เพื่อนก็นอนโรงแรมใช่ไหมครับเขาก็มาจอยกันมาเล่นกันตรงนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ คืนแรกเป็นไง
คืนแรกเหรอเปลี่ยนที่นอนอาจจะมีรู้สึกความรู้สึกแปลกๆเล็กๆน้อยๆเพราะว่า จากที่เรานอนเตียงสบายๆกว้างขวางจะกลิ้งจะพลิกจะอะไรมันก็ได้แต่ว่าอันนี้มันก็จะแบบมีความที่มันขนาดเล็กลงบ้างไม่
อ่า อ่า อ่า
ได้แบบเต็มที่เท่ากับที่บ้านแต่ถามว่าความสะดวกสบายเนี่ยมันครบครันมันเพียงพอแล้วล่ะ
การพับเบาะเป็นไงครับยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากครับใช้ง่ายครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆคือถ้าโดยที่ผมใช้งานปกติเลยผมจะกางเบาะเป็นคล้ายๆเป็นเตียงไปเลย
ครับ
ไม่ได้แบบว่าพับมานั่งมานอนอะไรเงี้ยก็จะเน้นพับยาวเลยแค่ว่าเก็บผ้าปูเตียงออก
อ่า ครับ อ่า
ก็นั่งกลิ้งไปกลิ้งมาระหว่างเดินทางก็นอนได้เลยอะไรเงี้ยครับก็ใช้งานง่ายสะดวก
ครับผม ใช้ห้องน้ำจริงไหม
ใช้จริงครับแต่ส่วนตัวผมนะผมไม่เน้นถ่ายหนัก
อ่า
ถ้าถ่ายหนักเนี่ย ถ้าไม่ใช่ท้องเสียเนี่ย
ครับ
เราพอรู้อาการเรามีสัญญาณบอก
อ่าฮะ
เพราะนั้นคืออ่ะเราจะมีอาการอะไรต่างๆเนี่ยเราเน้นแวะปั๊มและแวะร้านอาหาร
อ๋อ
แล้วก็จัด ทิ้งทุ่นให้เต็มที่แต่ว่าในตัวรถเนี่ยเน้นว่าถ่ายเบา
ครับผม อ่า
ครับผมอาบน้ำถ่ายเบา
ส่วนมากไปกันกี่คนครับหนึ่งทริปเนี่ย
ปกติไปกันเลยก็4คนครับมีผมมีเมียมีลูกแล้วก็มีแม่
ครับผม ครับ ครับผม
ไปกัน4คนหลักๆครับผม
ทริปที่ไปสี่คนเนี่ย อาบได้ทุกคนไหม
อาบทุกคนครับ
อืมแจ๋วเลย
เฉลี่ยเอาจริงๆถ้าอาบแบบเช้าเย็นเลยก็น่าจะเติมประมาณวันครึ่ง
อืม
ประมาณวันถึงวันครึ่งก็ต้องเติมละ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าแบบบางทีคืออากาศหนาวเราไม่อาบเช้าเราอาบเย็นทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะอยู่ได้ถึง2วันมันก็อยู่ที่ว่าเราใช้เรื่อง
ครับ อ่าฮะ
ล้างจานล้างหน้าแปรงฟันฉีดล้างอะไรอื่นๆเยอะแยะขนาดไหนด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ นะ
120ลิตรเนี่ยผมว่าก็เพียงพอกับใช้งานอยู่
ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นโจทย์ที่ลูกค้าจะถามกันบ่อยมากเลยว่าอาบได้กี่คนอาบได้หลายคนนะครับแต่ว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการอาบนะฮะจะเปิดแบบว่าทิ้งไว้ตลอดเวลาก็ไม่ได้ตอนถูสบู่ก็ต้องปิดนิดนึงนะครับสี่คนนี่คือสบายเลย
ใช่ครับ อยู่ได้ครับคือ120ลิตรการันตีเลยว่า4คนอาบทุกคน1 วันจบ
ครับผม เวลาที่ไปเที่ยวน้ำเนี่ยขนไปเลยไหม
ถ้าส่วนตัวผมอ่ะคือจริงๆแล้วถามว่าถ้าโดยคำแนะนำของการใช้รถบ้านที่ถูกต้องจริงๆอ่ะ
ครับ
มันควรใส่น้ำไปแค่ก้นถัง
ครับ
เพราะว่าในการเดินทางเนี่ยมันไม่ควรเพิ่มภาระน้ำหนักกับตัวรถ
ใช่ไหม อ่า
แต่ว่าด้วยที่ผมอ่ะก็คืออัปเกรดช่วงล่างให้มัน รองรับน้ำหนักได้สบายอะครับ
อ๋อ
ผมก็คือเน้นว่าเอาน้ำเต็มไปตลอดเวลา
ครับผม
เหมือนมันจะได้พร้อมใช้
ครับ
เราเติมไปก่อนเลยเนี่ยคือเราอยากได้น้ำประปา
อ่า
เพราะว่าเรามองเรื่องระบบในตัวรถเราอะ
ครับ
ที่ว่า ถ้าเราไปเติมน้ำบาดาลไปเติมน้ำแบบน้ำที่ไม่สะอาดอะ
ครับผม
ถึงแม้ว่าผมก็จะใช้ตัวกรองก่อนเข้ารถอีกทีหนึ่งจริงๆตัวรถมันก็มีตัวกรองอยู่แต่ว่าในการที่จะถอดฝามาเอาตัวกรองออกมานั่งเคาะมานั่งล้างเนี่ย
ครับ ใช่ครับ อ่า
มันไม่สะดวก
อ่า
เพราะนั้นคือเราก็เลยซื้อตัวกรอง มาทำเพิ่มก่อนที่จะสายยางเข้ารถตรงจุดตัวนี้
เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ครับ นี่ทุกคนอยากรู้ไหมว่าคันนี้ไปเที่ยวที่ไหนมา ไปขึ้นดอยอะไรมาครับ
โอ้หลายดอยเลยครับ
นี่หลายดอย
<laughs>
ผมก็อยากไปดอยเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีรถอย่างเขาไปไหนมาบ้างครับ
ทริปแรกที่ขึ้นดอย ก็จะเป็นที่พะเนินทุ่งครับ
ครับผม
ก็ทางก็เอาเรื่องอยู่ครับผม
อ่า
ส่วนดอย ที่สองก็ไปทริปเหนือขึ้นแม่ฮ่องสอน
ครับ
ก็ไล่ตั้งแต่กอเซโล
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเรียกว่าโหดสุดๆแล้ว
โอ้โห
แล้วก็ไปขึ้นบ้านรักไทย
ครับ
ปางอุ๋ง
โอ้โห
ปาย
ครับ
แล้วก็กลับกรุงเทพก็เรียกว่า
อืม
ไปที่ที่แบบ ทั้งสูง
ครับ
แล้วก็มีเรื่องกอเซโลก็ทางลุกลังเยอะมาก
ครับผม
ส่วนพวก แม่ฮ่องสอนเนี่ยโอ้โหโค้งนี่ที่สุดประเทศแล้วครับโค้งเยอะมากซ้ายขวาซ้ายขวาครับ
แต่พอเราขึ้นไปถึงจุดนั้นแล้วเป็นไงความรู้สึก
โอ้
ผู้พิชิตดอยได้โดยรถ Carryboy Motorhome ของเรามันเป็นไงครับผม
สบายครับสบายนะมันคือรู้สึกฟินกับคนอื่นตรงที่ว่าคนอื่นเขาลำบากไปเนี่ยอาจจะต้องไปนอนเต็นท์
ครับ
ไปอยู่ที่พักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถนอนตรงไหนก็ได้เลย
อ่า ฮะ
โอ้มันสบายกว่าคนอื่นเยอะมากเลยครับ
เนี่ย เราไม่ต้องแบบว่ารีบร้อนตื่นแต่เช้าเพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้น มีรถบ้าน Carryboy Motorhome นะครับนอนรอดูได้เลยนี่เปิด Sky View เรียบร้อย ส่องดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เลยนี่แหละครับความสุขที่ได้มาจากรถบ้าน Carryboy Motorhome ของเราแบตตั้ง3ลูก
ครับ
พอไหมไปเที่ยวเนี่ยโอ้โหไล่มาเมื่อกี้ 4-5 จังหวัดพอไหม
ก็กลับมามันก็ลดไปขีดเดียวอะพี่
ฮะ รถไปขีดเดียว
คือมันก็อย่างที่รถมันมีก็คือมีตัวแผงโซลาร์เซลล์
ครับ
แล้วก็มีตัวไดชาร์จที่ลูกใหญ่ขึ้น
ครับผม
คือจากที่ผมไปเนี่ยทริปที่ล่าสุดที่ไปมาอยู่ประมาณ 2,150 กิโลเมตรเนี่ยมันได้เดินทางอยู่ตลอด
ใช้เวลา กี่วันที่เราไป
6 วัน 6 คืนครับ
6 วัน6คืน
ใช่
2,000 เท่าไหร่นะครับ
2,150 กิโลครับก็ไม่ต้องชาร์จอะไรเลยไม่ต้องไปหา campsite ไม่ต้องไปหาบ้านชาวบ้านเพื่อชาร์จไฟเลยเติมแต่น้ำอย่างเดียว มันอันนี้คือเปิดแอร์24 ชั่วโมงนะพี่
ไม่ปิดเลย
คือเราไปแวะคาเฟ่แวะกินข้าวแวะนู่นนั่นนี่เนี่ย
ครับ
เราเปิดแอร์ทิ้งตลอด
ว้าว
ไม่เคยปิดเลยเนี่ย
ครับผม
แล้วก็วิ่งใช้ตลอดเนี่ย
อ่าฮะ
มันยุบไปขีดเดียวพี่
นี่ไง สิ่งสำคัญเลยของเราเนี่ยเรามีโซลาร์เซลล์ให้550 วัตต์ มีไดชาร์จอีก150ยิ่งขับไกลแดดดีๆนี่พลังงานฟรีๆทั้งนั้นเลยกลับมาชาร์จที่รถเราถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ได้ข่าวว่าเจอเหตุการณ์สุดหวาดเสียวเลยเหรอ
ครับ
มันเป็นยังไง
<laughs> ขากลับจากที่ไปทริปแม่ฮ่องสอน
ครับผม
ระหว่างทางที่กลับจาก ปายนะครับ
ครับ
จะลงมานอนที่ตาก
อ่า
ช่วงระหว่างลำปางลงมาตากเส้นเถิน ตอนเที่ยงคืนไป
ครับ
ยางระเบิด
ยางระเบิดโอ้โห
ระทึกขวัญเลยครับโชคดีที่ว่าอันหนึ่งคือ ได้ทำช่วงล่าง
ครับ
ไว้ค่อนข้างดีก็เลยว่าจังหวะที่มันระเบิดเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้เสียอาการตัวรถ
ครับผม
ก็คือมันก็มีเรื่องยางระเบิดก็ท้ายห้อย แต่ว่ามันไม่ได้เสียหลัก มีการสะบัดหรืออะไรต่างๆเงี้ยเราก็สามารถประคองรถมาริมทางแล้วก็
ครับผม นะฮะ
เรียกร้านยางแถวนั้นนะให้เข้ามาช่วย service เปลี่ยนยางอะไหล่ให้ได้อะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างรู้สึกว่าคุ้มมากๆที่ว่าได้ทำช่วงล่างให้มันดีให้มันรับน้ำหนัก
ครับ
รับการบรรทุกอะไรต่างๆเรื่องการทรงตัวเนี่ยได้ไหวถ้าช่วงล่างมันไม่ดีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะประคองหรือว่า ให้มันอยู่ในการควบคุมได้เนี่ย ถ้าไม่มีช่วงล่างผมว่าน่าจะกินข้าวลิงเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> ไอ้ทริปที่ล่าสุดเนี่ยที่ยางแตกเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เอาวินมาใช้ไหม
ยังไม่ได้ใช้เลยครับเพราะว่า
นี่ขนาดเราไปทางทุรกันดารอะไรขนาดนี้แล้วนะเนี่ย
ใช่ครับมันก็ เราติดไว้เนาะแต่จริงๆมันคล้ายๆเหมือนซื้อประกันนะพี่ เราก็ไม่อยากใช้ไง
<laughs> อ่าฮะ
เพราะถ้าใช้เนี่ยมันต้องมีเหตุใช่ไหมพี่เพราะฉะนั้นคือเราก็แค่ว่าเราติดไว้เพื่อกรณีว่ามันเกิดอะไรจริงๆเนี่ยมันจะได้มีอุปกรณ์ช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาได้เนอะไม่เป็นภาระคนอื่นอะไรเงี้ยครับครับผม
อ่าถูก ครับ อ่าฮะ แต่ได้ข่าวว่าไม่เข็ด เดี๋ยวจะไปต่ออีก
เดี๋ยวกำลังจะไปนี่เลยครับ
อ่า
ก็เรียกว่าพรุ่งนี้เลยเนี่ยวันนี้มารับรถแล้วก็จะไปลุยต่อแล้ว
พรุ่งนี้เลยเหรอโอ้โห โอเค พรุ่งนี้ไปไหนบ้าง
พรุ่งนี้ก็นี่ช่วงนี้เราก็เสพติดหมอก
อ่า อ่า
นะครับ ก็จะเป็นทริปแม่ฮ่องสอนเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะไม่ได้ไปที่เดิม
ครับ สรุปแล้วรถคันนี้เนี่ยที่นุใช้มาเนี่ยประทับใจอะไรที่สุด อย่าบอกนะว่าประทับใจพี่ไม่ได้นะเพราะพี่ก็ขายให้หลายคนอยู่เหมือนกัน
ก็ <laughs> ไม่ได้พี่ <laughs> ก็ความประทับใจต่อรถนะครับ ผมมองว่ามันสามารถไปเที่ยวในลักษณะที่เรา ไม่ต้องวางแผนได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับรถบ้าน
ครับ
เพราะว่าผมเบื่อกับการที่ต้องมานั่งจองที่พักในช่วงเทศกาล
อ่า ครับ
ต้องมานั่งเช็คเดี๋ยวนี้เช็คอินรอบไปบ่าย
อ่า
3แล้วพี่
ครับผม
แล้วก็เช้าเที่ยงเช็คเอาท์ออกแล้ว เรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้ใช้
อ่า
facility ไม่ได้ใช้อะไรเลยไง
อืม
เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่ารถบ้านเนี่ยมันมาตอบโจทย์ได้ที่ว่า เราอยากจะเช็คเอาท์กี่โมงก็ได้
อ่าฮะ
อยากจะไปเช็คอินกี่โมงก็ได้ มันทำให้เราได้ เรียกไงวิธีการท่องเที่ยวอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่มันมี
ครับ
ที่รู้สึกว่ามันเติมเต็มหลาย ๆ อย่างได้มากเลยครับ
มันใช้คำพูดที่ได้บอกว่า ค่ำไหนนอนนั่นเนี่ยมันใช้ได้จริงไหม
โหใช้ได้จริงครับจริงๆเลยที่พูดถึงเลยผมไปที่ปายอ่ะ
อ่ะ ครับผม
ผมขับถึงปายช่วงเย็นช่วงบ่าย
อ่า
ผมเดินเที่ยวเลยครับที่ถนนคนเดินอ่ะ
ครับ อ่า
เที่ยวยัน4 ทุ่ม5 ทุ่มอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วผมก็ขับขึ้นไปทะเลหยุนไหลข้างบน
อ่า
ทะเลหมอกหยุนไหล
อ่า
ขึ้นไปนอนเกือบเที่ยงคืน
ครับผม
แล้วตื่นเช้ามาดูหมอก
นี่ไง
คือถ้าเกิดว่ากางเต็นท์อ่ะ
อ่า
คุณต้องไปตั้งแต่บ่าย
ถูกครับ
ต้องไปจองที่
อ่า
ต้องไป กางเต็นท์โอ้โหเตรียมจัดเตรียมนู่นนั่นนี่ แล้วคุณก็ไม่ได้เดินที่ถนนคนเดินใช่ไหมครับอันเนี้ยมันทำให้เราย่นเวลา
นี่ใช่ ครับผม
ในวันเดียวเราทำได้หลายกิจกรรมเพราะเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลากับการจัดเตรียมพื้นที่นอน
นั่นแหละ อืม
นะครับ ตรงเนี้ยโอ้โหช่วยชีวิตเยอะครับตรงนี้
วันนี้เนี่ยหมดเวลาซะละ เพราะหนูจะไปเตรียมของขึ้นรถแล้วพรุ่งนี้เดินทางแล้วใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวไปเที่ยวต่อครับ
ถ้าอย่างนั้นโอกาสหน้าเดี๋ยวต้องเจอกันใหม่ละวันนี้สวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
บสวัสัดีครั
บสวัสดีครับ
บ